สวัสดีจากตอนใต้ของประเทศสวีเดนนะคะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือก้อนหญ้านะคะ ที่ใช้พลาสติกห่อหุ้มนะคะ นี่คือพลาสติกก็เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแผ่นห่อหุ้มแบบนี้ค่ะ มีบางคำถามนะคะ ถามว่า อ้าว ตัดหญ้าแล้วไม่ตากแห้งเหรอคะ อันนี้ไปถามมาแล้วนะคะ จากคุณลุงที่ทำฟาร์มนี่แหละค่ะ คุณลุงบอกว่านะคะ มันเป็นการถนอมหญ้าค่ะทุกคนค่ะ ก็คือตัดปุ๊บนะคะ วันรุ่งขึ้นเนี่ยจะต้องรีบพันเลยนะคะ แล้วก็ต้องอย่าให้แอร์ อย่าให้อากาศเข้าไปข้างในค่ะทุกคน เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ เมื่อไหร่ที่แอร์หรืออากาศนี่นะคะ เข้าไปแล้วนะคะ จะทำให้หญ้านั้นเป็นมูกนะคะ ทำให้หญ้านั้นเน่าค่ะทุกคนค่ะ ตรงโน้นแกยังไม่ตัดนะคะ เป็นทุ่งอยู่เลยค่ะทุกคนค่ะ
ถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะ เขาจะเอาหญ้านั้นตากแห้งให้สนิทนะคะ แล้วก็เอาไปไว้ที่ยุ้งฉางเลยค่ะ บางรายก็ประหยัดนะคะ เพราะว่าแผ่นพลาสติกนี้นะคะ ราคาต้นทุนสูงมากนะคะ เขาก็จะใช้วิธีการเก็บรวบรวมหญ้าสดนี้นะคะ แล้วก็เอาผ้าคลุมให้สนิทค่ะ